ประมาณนี้
นี่นี่
เนี่ยก็ได้เดือน
กินแต่อาหารเม็ดใส่นมแพะ ใส่นมโบ
ฮะ
นี่หายตัวแป๊บว่ากันหน่อย
เลียปากนะ
อย่าอย่าให้ อย่าให้หมามันกัด
<laughs> อยู่หมาออก
หมามันจะกัดนิ้วน้อง
ไม่กัดหรอกครับหนูพี่ตัน
เคยกัด
อะไรอะไร อย่าไปทำลูก นี่นี่นี่ลูกนี่ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยมันไปหาแล้ว <laughs> อยู่มาออก เฮ้ย เฮ้ย ตีนยันมาออกไหม <laughs> นั่นน่ะ หนูอย่าทำมันลูก นี่มันมาหาแม่แล้ว นี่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  นั่น นี่นี่นี่ นี่